มาประชาสัมพันธ์ในส่วนของการรับสมัครนักเรียนใหม่ประจำปีการศึกษา 2567 นะครับ จากโรงเรียนปาล์มพัฒนวิทย์ อำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับ เขาจะรับสมัครนักเรียนใหม่เนี่ยนะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะครับ โดยในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1เนี่ยนะครับก็จะมี ฟรีชุดพละให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นี้นะครับ ก็จะมีแผนการเรียนให้เลือกนะครับ 2 แผนก็คือแผนการเรียนวิทย์คณิตกับแผนการเรียนศิลป์ทั่วไป นะครับ จะเริ่มรับสมัครตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 13 มีนาคม 2567 นะครับ เรามาดูรายละเอียดของมัธยมศึกษาปีที่ 1 กันก่อนนะครับ มัธยมศึกษาปีที่1เนี่ยก็รับสมัครนะครับทั้งม.1 และม.4 นะครับ มัธยม 1 กับมัธยม 4 เนี่ยรับสมัครตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคมถึง 13 มีนาคม 2567 นะครับ แล้วก็มัธยมศึกษาปีที่1เนี่ยก็จะมีการสอบจัดห้องเรียนนะครับ วันที่ 23 มีนาคม 2567 ประกาศผลสอบและก็รายงานตัววันที่ 27 มีนาคม 2567 นะครับ แล้วก็มอบตัวนะครับ มอบตัวเข้าเรียนเนี่ยวันที่ 30 มีนาคม 2567 นะครับ แล้วก็ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4จะทำการสอบจัดห้องเรียนเนี่ยวันที่ 24 มีนาคม 2567 นะครับ แล้วก็สอบประกาศผลสอบแล้วก็รายงานตัวในวันที่ 28 มีนาคม 2567 นะครับ แล้วก็ มอบตัวเข้าเรียนเนี่ยวันที่ 31 มีนาคม 2567 นะครับ ส่วนหลักฐานในการสมัครเนี่ยก็จะมีรูปถ่ายนะครับ รูปถ่ายที่เป็นรูปปัจจุบัน โดยใส่ชุดนักเรียนใส่เสื้อนักเรียนของโรงเรียนเดิมนะครับ รูปถ่ายนี้ขนาด 1 นิ้วครึ่งนะครับ จำนวน 3 รูป แล้วก็จะมีในส่วนของสำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียนของบิดาของมารดาและก็ของผู้ปกครองนะครับ รวมไปถึงสำเนาบัตรประชาชนของนักเรียนของบิดาของมารดาและก็ของผู้ปกครองนะครับ แล้วก็สำเนา ระเบียนแสดงผลการเรียนนะครับ ถ้าเป็นในระดับชั้นม.4 นะครับ ศึกษาต่อในระดับชั้นม.4 เนี่ยจะใช้เกรด 5 เทอมนะครับ แต่ถ้าเป็นการสมัครเรียนในระดับชั้นของมัธยมศึกษาปีที่1เนี่ยจะใช้เกรดของป.4 และป.5 นะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติม หรือคุณผู้ชมต้องการที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการสมัครเรียนที่โรงเรียนปาล์มพัฒนวิทย์ตำบลปาล์มพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลเนี่ยนะครับ ติดต่อได้ทาง Facebook ก็ Facebook โรงเรียนปาล์มพัฒนวิทย์นะครับ แล้วก็ทางโทรศัพท์ 074-774-326 ครับ 074-774-326 นะครับ นี่คือโรงเรียนปาล์มพัฒนวิทย์ที่เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่นะครับ อย่าลืมวันที่ 9 ถึง 13 มีนาคม 2567 นี้นะครับ เริ่มทำการ รับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่ในประจำปีการศึกษา 2567 นะครับ ไปสมัครเรียนด้วยตนเองนะครับ นักเรียนจะไปด้วยตนเอง หรือนักเรียนจะพาผู้ปกครองไปด้วยก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ การสมัครเรียนต้องไปด้วยตนเองที่โรงเรียนปาล์มพัฒนาวิทย์นะครับ อยู่ที่ตำบลปาล์มพัฒนานะครับอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับ ไปทางผัง 18 แล้วก็เลี้ยวเข้าไปทางผังปาล์ม3นะครับ หรือทางผัง 19 เลี้ยวเข้าไปทางผังปาล์ม3นะครับ หรือมันจะมีป้ายบอกว่าไปโรงเรียนปาล์มพัฒนาวิทย์นะครับ ถ้าท่านมาทางผังปาล์ม3นะครับสี่แยกผังปาล์ม3โรงเรียนปาล์มพัฒนาวิทย์เนี่ยท่านจะต้องเลี้ยวเข้ามาทางซอยที่มาออกทางผัง 18 ผัง 19 นะครับ หรือท่านจะ ใช้ GPS ในโทรศัพท์มือถือในการหาแผนที่ไปก็ได้นะครับ ค้นหาว่าโรงเรียนปาล์มพัฒนาวิทย์ แล้วก็ไปดูรายละเอียดที่เป็นว่าตำบลปาล์มพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับ ตั้งแผนที่ไปแล้วก็เริ่มการเดินทาง ก็จะไปถึงที่โรงเรียนปาล์มพัฒนาวิทย์แน่นอนนะครับ อ่านออกเสียงว่าโรงเรียนปาล์มพัฒนาวิทย์นะครับ ไม่ใช่ปาล์มพัฒนาวิทย์นะครับ โรงเรียนปาล์มพัฒนาวิทย์ นะครับ พัฒนะนะครับ พัฒนาวิทย์นะครับ โรงเรียนปาล์มพัฒนาวิทย์นะครับ ไม่ใช่โรงเรียนปาล์มพัฒนาวิทย์นะครับ ของซึ่งเป็นโรงเรียนคุณภาพระดับตำบลนะครับ ของอำเภอมะนังจังหวัดสตูลเป็นโรงเรียนมัธยมนะครับ ของอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับ ก็พาบุตรหลานของท่านไปสมัครเรียนกันได้ หรือนักเรียนจะไปสมัครเรียนได้ด้วยตนเองก็ได้เช่นกันนะครับ อย่าลืมวันที่ 9 ถึง 13 มีนาคม 2567 นี้ครับ โรงเรียนปาล์มพัฒนวิทย์อีกหนึ่งทางเลือกให้กับน้องๆหนูๆนักเรียนได้ไปสมัครเรียนต่อกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับหลายๆท่านที่ต้องการจะพาบุตรหลานของท่านไปสมัครเรียนที่โรงเรียนปาล์มพัฒนาวิทย์นะครับ กับการเป็นโรงเรียนคุณภาพในระดับตำบลครับ